ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ເອົ້
າ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຈະບັດພາກັນມາລີ້ກິນເຂົ້າຢູ່ໃນນີ້ອັນ.
ເຮົາເປັນແມ່ຄົວ ເຮົາຕ້ອງກິນຢູ່ຄົວ.
ມາລີ້ກິນຢູ່ຄົວພີ້. ທາງໃນຄົນເຕັມບໍ່ເນາະ ຫຼືຈັ່ງໃດ? ນ້ອງດຳກະໂຜ່ມານຳອີກມື້ນີ້.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ມາແຕ່ທາງໃດນ້ອງດຳ? ບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນບໍ່? ມື້ນີ້ວັນຫຍັງ?
ທິດ.
ວັນທີເທົ່າໃດ?
ຈັກວັນທີຫຍັງ.
ໄອ້ຢາ ນັກຮຽນບໍ່ຮູ້ຈັກວັນທີຫຍັງເພາະວ່າ.
ຈຳບໍ່ໄດ້.
ມື້ອື່ນວັນຫຍັງ? ມື້ອື່ນວັນຫຍັງ?
ວັນຈັນ.
ໄປໂຮງຮຽນບໍ່ມື້ອື່ນນະ?
ໄປ.
ເຈົ້າຮຽນຢູ່ຫ້ອງໃດລະ?
ປ.5.
ຮະ? ປ.5. ປາດໂທ້ ປ.5 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນັກຮຽນ ປ.5 ເດີ້ນີ້ເດີ້. ສະໄໝເຮົານະ ປ.5 ໃຫຍ່ກວ່ານີ້ເດ້. ສະໄໝເຮົາຮຽນ.
ອັນນີ້ມັນກະໃຫຍ່ຢູ່ ມັນເຖົ້ານ້ອຍ. ຫຼານຂ້ອຍນະ ອາຍຸປະມານນັ້ນ.
ປ.5 ຫາກະແຂ້ວວ່ອງຊະບໍ່ດຽວນີ້. ເບິ່ງກັບເຂົ້າຊຸມເທີນກິນພີສັງກັນນະ. ໂອ້ຍ
ຕຳບັກຫຸ່ງ
ກຣຸຍ ມີຕຳບັກຫຸ່ງ.
ຕຳບັກຫຸ່ງແລ້ວກະຕຳໝູຍໍ. ປີ້ງໝູກະຄັນສິແນະນຳກະມັນເບິດລະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້.
ເອົ້າ ອັນນີ້ໂຜ
ຫວານກະມີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອງຫວານກະເຫຼືອແຕ່ນ້ຳ.
ໂອ້ຍ ສິເຫຼືອສິທັນແຕ່ຕຳບັກຫຸ່ງເນາະ.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.
ທັນຕຳບັກຫຸ່ງ.
ຈ້າ.
ໜຶ້ງອີ່ຫຍັງຊະໃນໝໍ້ນະ ໜຶ້ງປາບໍ່?
ໜຶ້ງກ້ອຍ.
ໜຶ້ງກຣອຍ ໜຶ້ງຫົວເຂົ່າໃຫຍ່.
ອັນນີ້ຈະບໍ່ທັນປີ້ງໝູ
ກິນເຂົ້າທ່ຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມື້ອື່ນໄດ້ແທນ.
ສອງພາພຸ້ນນະ. ແຊບນົວທົ່ວເຖິງ.
ເອົາຫຍັງມາໃຫ້ແມ່ເພັນ?
ບໍ່ມີຫຍັງເຫຼືອ. ລໍຈ້າ ຂອງເຈົ້າເຫຼືອ. ເຫຼືອແຕ່ຕຳບັກຫຸ່ງ.
ກິນເຂົ້າເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນເຂົ້າເພນເຂົ້າທ່ຽງ ກິນເຂົ້າບ່າຍເດີ້.
ກິນຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ອາຫານດີໄດ໋ນີ້.
ນັ່ງກິນຜູ້ດຽວ ປົ່ນກົບ. ແນວແຊບແລ້ວລີ້ກິນຢູ່ຜູ້ດຽວເນາະ. ຍາຍ. ສາວອາຈານງົງເລີຍ ຖ້າແມ່ເອີ້ນໄປວ່າຊັ້ນ.
ເບື່ອເດ້.
ນີ້ໂຕນີ້ມັນແກ້ງ່ວງນີ້.
ມາ ກູນັ່ງຂ້າງກັນນະ.
แซ่บบ่น้องดำ
มันจะดิ้นนะแล้วนอนหลับไปแล้ว
ช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยเห็นหมอเนาะเพราะว่าหมอไปโรงเรียนเด้ ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์แหละจั่งสิได้มาหรือว่า
มันเขาดิ้นแล้วนอนหลับได้
ถ้าติดธุระก็บ่ได้มา ยากเวียก
จะหุ้งเขาว่าพี่น้อย
อืมงามลืมเลย
หุงให้เลาแหน่เด้อ
เรากินไปแล้ว
หากจักเลาสิกินกับหยังละบาดนี้ สิได้หยังเนาะให้เพิ่นกินเนาะ ปิ้งหมูแล้วก็กินได้อยู่ดอก
มีบ่ในตู้ เสื้อลาย เข้า
เอาเด้อว่าข้าวทางหน้าเบิด บ่แม่นนะ
บ่เบิดดอกเขา
เคยลานั่งเอาคักอีหลีนั่งกับพื้นโลด
ของหวาน เบิดเต็มหม้อบักหม้อง่าย แสดงว่าแซ่บแฮง
อากาศร้อนบ่จัก
แต่แห้งเฮ้ยมือบอกมีหรอกแซ่
เออพอย่อก่อนเนาะเขาจะหิวข้าวมันเลยเบิดหลาย
แซ่บยันกดหมอ
หรือว่าอากาศร้อนสดหวานก่อน
ย่อ อันนี้ก็เหลือถ้วยเพิ่มข้าวเจ้ามาหน่อยนึง
ปกติย่อของหวานน้ำลังเลยเนาะ
คิดว่าจะได้ก็เหลืออยู่แล้ว
กินกันหลายคนพี่น้องเอ้ยกินหยังก็แซ่บ บวกกับความหิวเข้าไปอีกหิวข้าวเข้าไปอีกแซ่บเข้าไปอีกคูณสอง
ตายกินมื้ออื่นซะ
นั่งอยู่แจคักอะไรมอนะก็ดี นี่เหลือหมูอยู่ตอนหนึ่งพาน
บ่ดำมาก ตำหน่อไม้
สดยังเจ้าเนื้อใหม่บ่
ตามหน่อไม้ใส่หมูยอบ่ ข้าวโพดนำ
หน่อไม้พวก
อืมแซ่บ
แซ่บจนเบิด
เกลี้ยง
แซ่บจนแบบบ่ได้ล้างถ้วย
อย่าบ่มีบ่อีก
เอ้ย ยันว่ามีบ่อิ่มว่าซั่น
คือหลายกินจักรอบแล้ว
เจ้าอยากเจอบ่อีก
อย่าปานสะพอน อย่าปาน
ทีนี้สั่ง
สั่งตามประตูกระลำค่อยออกทาง
เออซื้อเก้าอี้มาใหม่ว่านี่ตั้งนั่ง
โอ้ยแซ่บแซ่บ
กินเบิดแล้ว
เบิด
เนื้อก็อ่อนเลย
เลยเลยแหละ
มาแล้วนั่งไปนั่งมานะคะน่ะเหยาะลงเหยาะลง
ใครอยู่ขามันแตกตรงกลาง
เอาไปนั่งปิ้งอันหมูน
เออ
ตัวใด
สีแดง
ขาอ่อน
ขาอ่อน
แม่นใช่ปะ มันตากแดดบ่จัก
บ่คนละเกต ผสมราคาเนี่ยอันตัวแพงๆอ่ะรับน้ำหนักได้อันเป็นร้อยโลมี
อันละ50 บาทเลย
จังเด็ก บ่ฮอดดอก
สดตำมะฮุงนี่น้องดำ ไปสดหวานอีกนะ ย่างลัดทกมาซะบ่ ฮะ
จาก
ขี่รถจักรมา โอ้มีรถจักรส่วนโตอีก มีมอไซค์ส่วนโตเพิ่นน่ะ
ส่วนรวม
แม่น้อยนี่ก็ดี
หลักเข้ามา
ไม่อยากจะ ก็ได้กินนะ
แม่มึงอะไรมัน
อืม
ต้องไปยกหนา
ฮะ
ต้องไปยกหนา
ลกก็ไป
มึงก็เลยหลักมาเปล่า
อีกขอถ่ายมา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แหน่
แซ่บ
ฝากกดติดตามนำช่อง
แซ่บพี่น้อง
น้องลัดดาวันได้สอง
ถ้าเมนูใดเหลือแสดงว่าเมนูนั้นบ่แซ่บ เออ
บ่แม่นฝีมือบ่มี
เออบ่ได้ย่องเจ้าของ <laughs> บ่ได้ว่าตรงปานนั้น
เอาก็มันเหลือแต่ตัวนี้เด้
เอ้ย
มันหลายมึงเข้าใจด้วยตำมะหุ่งนั่น กินกูมือ อืม
รู้สึกว่าหลายของหวานเต็มหม้อก็ยังลืม
เอาหน้าเห็นบ่
หมด
อืม นะเอาใหม่ได้มึงไปหามันยังเหลือโอ้ย
ของบ่ได้ไปเขาเจ้ากิน
มึงเด้อไอ้เหี้ย
ก็อยู่ตุ้ยกูการบัน
บอกสาวหน่อยไปกินข้าวอยู่ใส่บอก
อืมบ่เห็นลาว
เมื่ออะไรบ้าง
เอ้า
บอกมากินข้าวอยู่ ลงมาอยู่เห็นมันลงมาอยู่ สิตัดติดจักรรถไปเลยบ่หรือจั่งใด
เราก็ขายเสื่อมได้เวลาไปโรงเรียน
ขายอยู่ไสหำ
ในบ่อนทาง
ห้องการพุ
ฮะ
ที่สว่างพุบ่
เราก็ขาย
อืม เหลือตำบักหุ่งเสียดายพี่น้องเอ้ยสด
สีมือเจ้าดิแซ่บเนาะ สิเบิร์ด
อย่ามาย่องกินเว้ย
ง่วงนอนอยู่นะนี่ หมักพริก
เนาะคือมือจะแสบเนาะ
หมักพริก
เนาะบอมี
สุก
แสบเลยรอซื้อมือตอนหรอ
เออ
แต่พอแต่พอ เจ้าอยากกินนะจานนะไหมขอกินขอจะกินดอกจานนะ มันแซ่บ อืม
อิ่มแล้วมั้ย
อิ่มเลย
ไม่พอปะ
เก็บมาในแม่ถ้วยน่ะสดกินมันเบิดแม่น้ำมันน่ะ
อิ่มแล้ว อำละมา
สดกินมันเบิด
สุดบักค่ะ
สดกินเบิดน้ำหวานมันน่ะ
แค่จุ
ไปเฮ็ดได้ยังไงไฟไหม้สูงน่ะ
ไหนมันกัด ก็นำมาจับ
ก็น้ำมักจับ ไปหมุดเขาหัวเขาสะบอกว่าน้ำมักจับน่ะ <laughs>
มาก็เพื่อนไปขี่นะกูได้มาวะ
เอ้ย แซ่บ
จอย
เบิร์ดบาน
มาตอนไหน
มาเมื่อวาน
คลิปนี้บ่เห็นสาวจอยครับพี่น้องเนาะติดภารกิจนาง
โอ้ยเราไปอันตัดไม้หัว
อ๋อไปตัดไม้หัวกับเอื้อย บ่
บ่แม่นเอ้ยไปคนเดียว
มันไปตายอยู่ใส่
ตัดอยู่ หน้าเข้า
เจ้าอย่าพาว่าเจ้าอย่าพาโปรโมทยังอยู่
น้ำลายถึงนี่
เอา สรุปแล้วของกูบ่แซ่บ
อืม ของมึงบดแซ่บแล้วมึงจะมา มึงนี่
ปิ้งหมูได้เหลืออยู่บ่
ยังเยอะแยะหุ่นยังเยอะแยะ
ของหวานใช่หมอมันคือเก่า น้ำหลาย
อันนี้เขาเจ้าพันได้กินแล้ววะอันนี้เขาเจ้าเทรวมกันบ่
ยังบ้างกิน
บ่ทันได้กินแล้ววะอันนี้ถ้วย
บ่ได้ตักเต็ม
อย่าพาโปรโมทยังอยู่ทางใน ประเภทยำประเภทตำ
ถ้วยนี้บ่ทันได้กินนี่
เราผู้เฒ่าเขาบ่ค่อยมักดอก
เอาแม่
ถ้วยนี้บ่ทันได้กิน โอ้ย เขาเจ้าบ่มักในข้างในนี่
ยังคือเก่า
ประเภทตำนี่
เอาที่เขาเนาะ
หึ
บ่ ตำอันน่ะบ่ได้ร่วมได้มันเป็นอันนั้นเป็นจานของทางของมัน สดอีก
ตำมัน
ผู้เฒ่าเขาเจ้าบ่ค่อยมัก
หมูยอข้าวโพดตำหน่อไม้ ตำรวมหั้นแหละเนาะบ่มักกินเขาเจ้ากินบ่เป็นเนาะว่านี่นะ เนาะ
ผู้สาวบ่ค่อยมากพี่น้อง
ประเภทยำประเภทหยังเขาเจ้าบ่ค่อยกิน
เพิ่นกินบ่เป็นดอกมันจะออกแนว
เขาจะมากินหวาน
ไทยๆอัน
มากินหวานแล้วก็ เป็นพวกผลไม้
โอ้ เอาหมอมาดูหมอหวานนะ
หวานบ่
ไปกระบอกที่
จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น ขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเนาะ
คดีพลิกพี่น้อง
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
อันเขาเจ้ากินแต่น้ำ
นางสาคอนบอกว่าของนางนะเบิร์ด
เบิดทุกอย่าง
คดีพลิก
เหลือจานจึงเพ่งอยู่เนาะ ก็สร้างเนาะว่ากินเองมันแซ่บเนาะ
หมออันอิ่มหวานเดี๋ยวนี้นะอิ่มหวาน
คะแนนมันบ่เสียก่อน
หวานน่ะบ่แม่นว่าว้าวคิดว่าจังได๋ก็เหลือพี่หมอบักใหญ่ ยังเหลือแต่น้ำมันน้อยเดียวนะเพราะว่าย่อก่อนนะเขาเจ้าเลยบ่ค่อยกินข้าวหวาน
เต็ม
กินหวานสองถ้วยแล้วอิ่มครับ แนมเห็นหมูก็เลยว่าหมู
ผู้เฒ่านะ
กิโล
โอเคพี่น้องเอ้ย
กินถ้วยหนึ่งเขาเจ้าแล้วนั่นแล้ว
จบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วไปแล้วสบายดีสบายดี
เขากินแล้วเขาก็